พันธุ์ปาล์ม ลูกผสมนะครับ สองทลายครับแล้วก็ สามทลายครับลองนี้ สามทลายนะครับ
Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสวนวิมลวัลย์นะคะ วันนี้พ่อกับแม่นะคะ มาเดินชมสวนแล้วก็พาน้องฟุตซอลมาด้วยนะคะ เดี๋ยวให้พ่ออธิบายนะคะ เดินชมสวนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ตามมานะครับ พาลูกมาเที่ยวชมสวนนะครับ แล้วก็จะมา เล่าถึง ประสบการณ์นะครับในการบำรุงรักษา ปาล์ม ของสวนวิมลวัลย์ของเรานะครับ ปาล์มนี้ พ่อซื้อมาจาก ตำบลท่าอุแทนะครับ อำเภอ กาญจนดิษฐ์จังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นพันธุ์ปาล์ม ลูกผสมนะครับ โกลเด้นเทเนราดามี่นะครับ หรือ สุราษฎร์หกนะครับ ที่มี ชั้นกะลาหนา ศูนย์จุดห้า ถึง สี่ มิลลิเมตรนะครับแล้วก็มี กะลาหนาประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สายพันธุ์นี้นะครับ จะทนแล้งสูงนะครับ ที่เลือกมา จะทนแล้ง แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ลูกจะไม่ขาดคอนะครับถ้าบำรุงให้เต็มที่นะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมชมกับลูกนะครับ ปาล์มของพ่อก็มีอายุประมาณแปดปีนะครับ ก็ เป็น ทลายเกือบทุกต้นนะครับ ร่องหนึ่งนี้ พื้นที่เมื่อก่อนตรงนี้นะครับจะเป็น นาข้าวนะครับพ่อเกิดทันพอดีก็ช่วงนั้นนะครับ ก็ นาข้าว แล้วก็ มาปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ โดยการปลูกปาล์มนะครับ ตอนแรกปลูกใหม่ๆก็ ประสบปัญหานะครับ หนึ่งเลยตัวการสำคัญเพราะมันเป็นพื้นที่นาข้าวมีต้นตาลต้นตะโนนนะครับ ก็จะมีหนูนาจำนวนมากนะครับ ประสบปัญหาคือกินต้นกินใบครับ กิน หน่อครับ แล้วก็ ปัญหาที่สองก็คือน้ำท่วมขังนะครับ เพราะสวนเราเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับ น้ำท่วมแล้วก็จะขังอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนกว่าจะลดปริมาณลงนะครับ แล้วก็เคยประสบปัญหา หนักสุดๆครับตอนนั้นคือท่วมเกือบสองเดือนนะครับ บางต้นก็ตายนะครับเปื่อยเน่าตายบางต้นบางต้นก็ยอดเน่าแต่ว่า แตกยอดออกมาใหม่ก็ไม่สมบูรณ์ครับบางต้นก็พิการ ตอนนี้นะครับ เป็นทลายเกือบทุกต้นนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ แล้วส่วนของ ของพ่อนะครับจะไม่ไว้ทางรับน้ำนะครับ จะไว้ทางแค่ รับ ลูกอย่างเดียวนะครับ สาเหตุที่ไว้ก็ สวนเราก็ ปลูก ปลูกมาตรฐานเก้าคูณเก้าเมตรนะครับ ให้มันรับแสงแดดเต็มที่นะครับ เพื่อจะ ได้สังเคราะห์แสง ปรุงอาหาร สำหรับปาล์มนะครับจะใกล้ตัดขายแล้วนะครับคือหนึ่ง หนึ่งทลาย สองทลายครับแล้วก็ สามทลายครับร่องนี้ สามทลายนะครับเป็นต้นที่อวบใหญ่สมบูรณ์มากนะครับ นู่นก็จะเป็น ร่องสองของพ่อนะครับ เดี๋ยวจะมีคูน้ำกั้นไว้คูน้ำนี่ ก็ สี่เมตรนะครับลึกสามเมตรนะครับมาตรฐานนะครับคูน้ำหนึ่งก็จะออกมาสองทางนะครับ สองทางสองถึงสามทางนะครับแล้วก็จะมี ตาดอกออกมาด้วยครับเป็นตัวกำหนดเพศนะครับว่าจะออกแบบไหนเหมือนตาต้นสมบูรณ์ใส่ปุ๋ยถึง มีน้ำปุ๋ย รับแสงแดดเพียงพอก็จะเป็นทลายตัวเมียนะครับ ลูกจะออกมาใหญ่สมบูรณ์นะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ พอออกมาแล้วครับพ่อก็จะตบท้ายด้วย สูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ เร่งลูกเร่งทลายให้อวบสมบูรณ์นะครับ ร่องของพ่อก็ เฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งไร่ ปลูกได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ต้นนะครับ ก็มี ร่องนี้ก็ที่ตายจากหนูก็มีอยู่สามต้นนะครับ ก็ยังไม่ได้ซ่อมแซมนะครับ นี่นะครับ ใกล้จะถึงรอบตัดขายแล้ว ก็เริ่มทยอย สุกแดงตามลำดับนะครับ ส่วนข้างๆสวนก็จะเป็น น้ำ น้ำคลองนะครับ เป็นน้ำเค็มน้ำกร่อยครับ มีความเค็มอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แต่เราก็จะกั้นไว้ครับไม่ให้น้ำเค็ม
ที่
เล็ดลอดเข้ามาครับ ส่วนปีนี้นะครับ เป็นพิเศษนะครับ คือว่าไม่ขาดน้ำเลยนะครับสวนของเรา สวนของเราอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำนะครับ ดู ในร่องคูนะครับ ไม่ขาดเลยครับ อาทิตย์ตกครั้ง เหลือเชื่อนะครับ ปีนี้ทุกทีทุกครั้ง คือว่าต้นทูบต้นกกจะ ดูดน้ำครับ ส่วน ส่วนมากปาล์มน้ำมันสำคัญมากก็คือ จะกินน้ำปริมาณมากนะครับ ต่อปีเฉลี่ยแล้ว แต่ปีนี้น้ำไม่ขาดเลยนะครับ
พ่อดูหน้าลูกก่อนจะหลับ้แล้ว
โอ เป็นไงบ้างครับ น้องจะหลับแล้วเหรอครับ
พ่อ พ่อเล่านิทานให้ฟังเหรอลูก
<laughs> ข้อดีของปาล์มน้ำมันก็คือ ถ้าแตง จันแล้วนะครับ ก็จะ รอไปประมาณเจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดถึงแปดเดือนก็จะได้ตัดทลายขายนะครับ แล้วก็เด่นของปาล์มคือ เป็นพืชที่ถ้าติดลูกแล้วนะครับ ต่อให้โดนฝนโดนน้ำท่วมโดนพายุก็จะไม่หลุดร่วงไปไหนนะครับ
เนี่ยติดลูกพอติดลูกลูกดก
คือว่า ลูกไม่ ไม่หลุดเหมือนผลไม้อื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทุเรียนม่วงนะครับ เวลาเจอลมเจอพายุอะไรครับ มันจะหลุดร่วงไป แต่ว่าปาล์มนี้คือถ้าเป็นแล้วคือได้ตัดขาย รอจนตัดขายเลยนะครับ แต่มือข้อเสียก็คือไม่เหมือนมะพร้าวนะครับ มะพร้าวคือเจ้าของ จะ
จะมารับซื้อเองที่สวนใช่
จะมารับซื้อถึงที่เองนะครับ ที่สวนสวนปาล์มเราก็ต้องแทงไปขายนะครับ บางสวน ก็ต้องจ้างคนงานนะครับ แต่สวนของพ่อเองคือว่าเราทำกันได้ครับ พ่อยังมีแรงอยู่คือแทงขายเอง ตรวจดูเช็คเองทลายไหน
ใช่ทำกับแม่สองคนเนี่ยค่ะ
สุกสมบูรณ์ก็แทงไปขายในรอบตัดของเราคือสิบห้าวันนะครับ
เราช่วยกันสองคนนะคะก็เลยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการจ้างคนตัดใช่
ช่วยกันทำ ใช่ครับ ส่วนปาล์มน้ำมันนะครับ คือว่าต้องให้ใส่ปุ๋ยให้ให้เขานะครับ สม่ำเสมอนะครับ คือว่า ต่อให้ปุ๋ยสูตรไหนดีที่สุดคือว่าต้องรอเวลาอย่างน้อยคือหนึ่งปีหรือปีครึ่งนะครับ ถึงจะเห็นผลครับ คือใส่แล้วคือสองสามเดือนนี่ครับไม่จริงนะครับ
ค่ะ
อืม
ต้องใส่สม่ำเสมอลูกมันก็จะออกมาต่อเนื่องนะพ่อ
ครับ แล้วปาล์มน้ำมันนี้ก็สำคัญคือสูตรหน้าครับ สูตร N ไนโตรเจนนี่สำคัญที่สุดเลยครับ คือลำต้นและใบนะครับ ตามด้วยตบท้ายด้วย สูตร K นะครับโพแทสเซียมนะครับ คือจะเร่งทลายเร่งลูกให้อวบครับ สูตรนี้ก็สำคัญสำหรับปาล์มน้ำมันนะครับ นี่นะครับทลายนี้ก็ตัดขายได้แล้วนะครับรอบตัดขายนี้นี่คือลักษณะสมบูรณ์ของ ทลายปาล์มนะครับคือว่าจะดันทางหักเลยนะครับ จะดันทางพับลงมาเลยครับ
ทางเอ็นเลยพ่อ
เออทางเอ็นครับอวบสมบูรณ์ครับลูกแตก พ่อ
แตกระเบิดเลย
อืม เคล็ดลับของพ่อคือตบท้ายด้วยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ สองกิโลนะครับ ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี้ไม่จำเป็นนะครับ ของพ่อคือแม่ปุ๋ยใส่สูตรใส่ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ของกรมวิชาการเกษตรรับรองมาแล้วครับคือว่าโอเคทั้งนั้นเลยครับ
พ่อใส่สูตรไหนก็ได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่ว่าเพราะว่าราคามันปุ๋ยมันแพง
ใช่ตอนนี้ปุ๋ยครึ่ง พรวดเลยนะครับไม่ดีดลงล่างเลยนะครับ
ใช่ถ้าเราเราใส่ก็เราใส่ปุ๋ยคอกด้วยแล้วก็ปุ๋ยเออหมักหมักไอ้นู้นด้วยนะหัวปลาด้วย
อืมใช่ ไป
ใส่ทดแทนไปก่อนนะคะช่วงที่ปุ๋ยแพงสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าเราพ่อแม่แล้วก็น้องฟุตซอลเนี่ยจะไปทำภารกิจอะไรกันต่อนะคะวันนี้เราเดินชมสวนกันเหนื่อยแล้วค่ะเดี๋ยวพาน้องไปนอนก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็กด
น้อง
subscribe ได้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อืม